แตก สองหมื่น สวยครับเก้าแต้มนะฮะโอ้โหแตก สองหมื่น นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่นะที่เล่นบาคาร่าแล้วเสียเพราะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเทคนิคบาคาร่าออนไลน์วันนี้นะครับเราจะมารับรู้ซะ นะอะไรที่มันไม่รู้ก็ทำให้มันรู้ซะแหละโอเคตานี้ขอไปที่ฝั่งน้ำเงินนะฮะ ตานี้ผมจะวางหมดนะวันนี้ผมมาด้วยงบสองร้อยเก้าสิบห้านะครับเปิดตาแรกนะครับไปที่ฝั่งน้ำเงินเพราะอะไรผมถึงเลือกไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับให้สังเกตจากตรงสามของไพ่บาคาร่านะครับเป็นแดง เงินเงินนะครับอ่ะผมเลือกแทงบาคาร่าตามสีที่มากไปเลยนะฮะโอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคลิปสวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะกับเฮียแชมป์แล้ววันนี้เราจะมาเล่นบาคาร่าโดยจะโฟกัสไปที่สามกราฟบาร่าอ่าบาร่าเออบาคาร่านะครับแปดแต้มกินนิ่มฮะโอเคตาแรกเปิดสวยฮะ ถ้าคุณดูจาก pattern นะครับจะเป็นเขาไพ่บาคาร่าในรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วก็ เรียงมาเป็นน้ำเงินยาวแดงยาวนะครับโอเคตานี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อนะครับผมอักไปที่ฝั่งน้ำเงินนะฮะทำนายฝั่งแนวโน้มในอนาคตนะครับใครที่ไม่รู้ก็ทำให้มันรู้ซะใครที่ดูสามเขาไพ่บาคาร่าเป็นอยู่แล้วนะครับให้นะครับดู
Nope.
step การเดินเงิน step การเดินเกมแล้วก็ step การแทงส่วนสีตามไปเลยนะฮะขอไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อนะครับตานี้นะฮะตาที่สองนะทำไมผมถึงไม่เลือกแทงบาคาร่าตามสีแดงทั้งหมดจากสามเขาไพ่บาคาร่าคุณเห็นเป็นแดงแดงแดงผมจะแทงบาคาร่าส่วนสีทั้งหมดจากสามเขาไพ่บาคาร่านะครับ โอเคแล้วก็เราจะดูจากการเดินเกมบาคาร่าของห้องนั้นๆนะครับว่าเกมบาคาร่าหรือเขาไพ่บาคาร่านั้นเนี่ยเดินไปในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถมองกราฟบาคาร่าให้ขาดนะฮะสามแต้มมาใจไม่ดีเปิดมาสวยครับเก้าแต้มนะฮะกินนิ่มรอบที่สองกินขาดไปนะครับผมโอเคเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยนะครับถ้าสังเกตจากกราฟบาคาร่าหลักเนี่ย
No.
pattern มาในรูปแบบสี่ต่อสี่นะครับถ้าคุณสังเกตจากตรงนี้นะครับผมโอเค รอบหน้านะครับไม่มีโอกาสที่จะออกน้ำเงินแน่นอนนะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับเราจะไม่ตาม pattern ย้อนหลังเพราะมันไม่ตรงนะครับเพราะถ้ามันออกแบบนี้แล้วรอบหน้ามีโอกาสที่จะออกแดงแน่นอนเพราะฉะนั้นตานี้ผมจะแทงบาคาร่าไปที่ฝั่งแดงนะครับ ถ้าดูจากสามเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยเป็นแดงแดงแดงผมจะแทงบาคาร่าตามสีทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสย้อนแย้งกันนะครับ แต่ละ pattern แต่ละห้องนั้นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอย่างที่ผมบอกนะฮะเทคนิคบาคาร่านะฮะนะใครไม่รู้ก็ทำให้มันรู้ซะนะครับเหมือนเดิมนะฮะสติบวก step นะครับนั้นขาดไม่ได้ในการที่คุณจะเล่นบาคาร่า นะเพราะว่าวิธีเล่นบาคาร่ายังไงให้ชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะฮะหกแต้มฮะกินนิ่มนะครับผม โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสติมา step เกิดนะครับ โอเคนะฮะ ก็ส่วนตัวเนี่ยนะครับเฮียแชมป์จะไม่แนะนำให้เล่นนานเกินสามสิบนาทีนะครับเพราะเราจะแพ้มันแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เล่นบาคาร่าแล้วเสียอยากตามคืนเนี่ยให้ใจเย็นๆก่อนนะครับก่อนจะหมดด้วยอารมณ์นะฮะ โอเค นะครับตานี้นะครับก็อย่างว่านะ โทษนั่นโทษนี่แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลยนะครับไม่มีเทคนิคบาคาร่ามาช่วยในการตัดสินใจนะครับของคนขี้แพ้ตานี้ผมไม่แพ้แน่ผมบอกเลยว่าออกน้ำเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าผมดูจากสามเขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นแดงเงินเงินรอบนี้ผมจะแทงบาคาร่าตามสีที่มากนะครับเพราะว่านะครับดูจากเขาไพ่บาคาร่าหลักแล้วเนี่ยมีโอกาสออกน้ำเงินแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะเออนะฮะ ส่วนใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะฮะนะเราก็จะรู้อยู่อย่างดีนะครับว่าสูตรบาคาร่าไม่มีจริงนะครับ นะสามแต้ม มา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 สวยครับโอ้โห ชนนะครับ โอเคชนเพิ่งออกรอบสามนะครับเกือบสวยดิถ้าออกมาหนึ่งอะไรเงี้ยเออนะครับโอเคตอนนี้ผมย้ำไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อดีป่ะอักไปที่แดงนะครับโอกาสที่จะออกแดงอยู่ที่แปดสิบฮะแล้วก็โอกาสที่จะออกที่น้ำเงินเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้าฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกฝั่งที่มีโอกาสในการชนะบาคาร่ามากที่สุดนะครับอ่ะ ดูย้ำๆอีกทีนะฮะโอเคตานี้ผมขอ นะฮะตานี้เฮียแชมป์ขอไปที่ฝั่งแดงแล้วกัน นะครับถึงน้ำเงินจะแปดสิบห้าแต่ผมขอแดงอ่ะเออนะครับเพราะว่าทายออกทำให้เกิดการตัดสินใจในการแทงบาคาร่าฝั่งน้ำเงินเนี่ยผมเปลี่ยนไปนะครับแปดสิบห้าผมมั่นใจรอบแรกเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์จริงนะครับแต่รอบนี้ผมขอแดงนะครับเอาไปน้ำจิ้มก่อนจะได้ไม่ได้ช่างมันนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใครไม่มั่นใจหยุดดูเกมก่อนหนึ่งตานะครับสายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์คาสิโนออนไลน์จัดไปนะฮะ
Nope.
เค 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 มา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 เจ็ดร้อยนะฮะในส่วนของรอบนี้นะฮะหกแต้มเฮีย โอ้โหไม่เชื่ออือ โอ้โหโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งต้นกันใหม่นะครับตั้งต้นกันใหม่เออนะฮะโอเคฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับดูจากสามเขาไพ่บาคาร่าแล้วก็ผมอักไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ โอกาสที่จะออกน้ำเงินนะฮะสามเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยเป็นเงิน เงิน แดงนะครับ นะตัวเขาไพ่บาคาร่าทึบเขาไพ่บาคาร่าโป่งเขาไพ่บาคาร่าไม่ขีดโอเคตานี้นะครับเฮียแชมป์ขอไปที่ฝั่งแดงนะฮะผมวางหมุดนะครับมีโอกาสออกแดงแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจะแทงบาคาร่าส่วนสีที่น้อยกว่าจากตัวเขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนะครับนะที่เป็นขีดๆนะเห็นป่ะเออนะฮะ ก็ไม่มีใครนะครับเคยรวยเพราะสูตรบาคาร่านะครับเพราะว่าเราควรอยู่กับความจริงดีที่สุดนะครับถ้าสูตรบาคาร่าใช้ได้จริงนะครับคิดเอาง่ายๆคนรวยทั่วประเทศแล้วนะฮะอ่าห้าแต้มกินนิ่มนะฮะสวยนะครับรอบนี้ออกแดงนะบริหารหน้าตักกันดีๆนะครับตอนนี้มาละโอเคเริ่มมาผมจะไม่ ไม่แบบว่าไม่โลภนะจะเดินเกมอย่างชาญฉลาดมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คุมเกมเกมก็จะคุมเรานะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม กระดกน้ำสองทีนะครับคอแห้งอ่ะ โอเคนะฮะก็นะครับ ตานี้นะครับวางหมดนะฮะ เพราะอะไรนะครับเพราะอะไรถึงมั่นใจขนาดนี้เออเอาความมั่นใจมาจากไหนผมจะแทงบาคาร่าตามสีที่มาก ทั้งหมดนะครับจากตัวเขาไพ่บาคาร่าทึบแล้วก็ตัวเขาบ้าบาคาร่าไม้ขีดนะครับเป็นแดงเงินเงินนะครับ รอบนี้มีโอกาสออกน้ำเงินแน่นอนเพราะว่า pattern ของต้นกราฟบาคาร่าหลักเนี่ยออกมาในรูปแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเจ็ดแต้มมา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 ห้าแต้มมาสองสวยสวยสวย หนึ่งสวยครับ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  กินนิ่มนะครับผมยากินนิ่มนะครับสิบหกต่อยี่สิบสามนะ P เป็นยี่สิบสาม B เป็นสิบหกนะครับโอเคนะครับตานี้นะครับ โอเคนะครับตานี้ผมอาร์คไปที่แดงนะแล้วก็ดูจากสามเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยเป็นแดง แดงเงินนะครับ มีมิบมีมิบเนี่ยอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นมันทำนายผลในอนาคตนะครับให้ดูตรงที่ไม่มิบล่าสุดเออมิบมิบก็คือวิบวิบวับวับนะครับไอ้ตรงที่มันทำนายนั่นแหละเออไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ โอเคไปที่ฝั่งแดงนะครับตอนนี้ผมจะวางหมดนะครับเพราะว่าผมมีความมั่นใจสูงมากที่จะออกแดงแล้วผมจะทบหมดนะครับการที่ทบหมดช่วยลดระยะเวลานะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงนะครับเพิ่มความมั่นใจในตานั้นๆถ้าคุณอ่านขาดแล้วเพราะว่าตานี้ผมมั่นใจเลยว่าออกแดงแน่นอนเก้าแต้มได้ก็พูดไม่ทันขาดคำกินนิ่มนะครับผมกินนิ่มนะฮะสวยงามนะครับผม โอเคบวกมา สามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะฮะ ว้าว อ่า กินนิ่มไปนะครับสูตรบาคาร่าไม่มีจริงนะครับมีแต่เทคนิคบาคาร่าเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะบาคาร่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนอ่านให้ขาดของแต่ละตาโอเคตานี้นะครับดูจากสามเขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นแดง แดง แดงนะครับเป็นสีที่มากทั้งหมดคือสีแดงนะครับโอเคตานี้เนี่ยผมจะแทงบาคาร่าตามไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับเพราะว่าผมจะแทงบาคาร่าส่วนสีทั้งหมดนะครับห้องนี้ส่วนใหญ่นะจะเป็นการแทงบาคาร่าแบบว่าเอ่อ ตามหนึ่งครั้งนะครับสวนหนึ่งครั้งหรือว่าอาจจะตามสองครั้งสวนหนึ่งครั้งก็ได้เพราะฉะนั้นดูเชิงเกมดีๆนะครับถ้าคุณดูเชิงตรงนี้ไม่ขาดให้ดูเขาไพ่บาคาร่าหลักควบคู่นะครับโอ้โหโดนลดแต้มอ่ะไม่เอาดีเจ็ดแต้มไม่เอาดีไม่เอาดีกำลังสวยสามแต้มไม่เอาดีซาร่าไม่เอานะครับไม่เอาโอ้โห หืมไม่เอาครับตานี้แดงมานะฮะถือว่า pattern ต้นนะครับเขาไม่ได้ตามโอเคผมอ่านเกมขาดแล้วนะฮะผมอักไปที่แดงต่อนะครับเพราะฉะนั้นสติมา step เกิดแล้วตอนนี้ผมไม่เล่นละนะฮะเครียดละแต่อย่าไปเครียดเยอะโอเคผมตามคืนได้แน่นอนนะครับเวลาชิวๆนะครับจัดไปเลยสายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์คาสิโนออนไลน์นะครับเสียงก็จะถอยๆหน่อยเออนะครับอ่อยๆอ่อยๆอ่ะเออ พูดผิดนะฮะถ้าถอยๆนี่มันด่านะเออ ตอนนี้ผมวางหมดนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่วางหมดเนี่ยผมไม่ได้ตามเมื่อกี้คืนแน่นอนแล้วก็ ถ้าผมไปชนะสองครั้งนะครับเพื่อได้คืนเนี่ยผมผมเสี่ยงแน่นอนเพราะฉะนั้นผมวาง วางแค่ครั้งเดียวพอนะครับผมจะตามแดงต่อนะครับอย่าหลงคิดว่ามันออกมาเป็นเขาไพ่บาคาร่าในรูปแบบสองต่อสองนะครับไม่มีทางไม่มีทางที่จะตัดน้ำเงินแน่นอนนะครับเก้าแต้มสวยเจ็ดแต้มสวย สวยฮะ สวยฮะกินนิ่มนะฮะอ่าส่วนสีทั้งหมดจากสามเขาไพ่บาคาร่านะฮะในส่วนรอบนี้นะครับออกไปที่ฝั่งแดงนะครับอ่ะจัดไปเลยสายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์คาสิโนออนไลน์นะครับตอนนี้ชนะบาคาร่ามาอยู่ด้วยกันที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะฮะในส่วนของรอบนี้นะฮะ
Nope. Nope.
อ่ะ ก็เทคนิคนะครับการอ่านเขาไพ่บาคาร่าหรือว่าการดูเขาไพ่บาคาร่าทั้งสามเขาไพ่บาคาร่าเนี่ยนะครับ สามารถดูได้ทั้ง เอส เอ บาคาร่าแล้วก็เซ็กซี่บาคาร่านะครับ คุณสามารถใช้ได้หมดนะฮะมันคือเทคนิคเดียวกันนะครับตารางเดียวกันแต่แค่รูปแบบมุมมองเนี่ยมันต่างกันเท่านั้นนะฮะ ก็เดินทางมาได้กันอยู่ที่ บี สิบเก้า นะต่อ พี ยี่สิบสาม ตานี้ผมทบหมดนะครับไปที่ฝั่งน้ำเงินเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตานี้ผมจะแทงบาคาร่าส่วนสีทั้งหมดนะครับจากสามเขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นแดงแดงแดงนะครับแปดแต้มมานะฮะสวยงามฮะกินนิ่มนะครับผมมาต่อนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะฮะตามไปที่ฝั่งน้ำเงินไม่โดนหักค่าน้ำนะฮะฝั่งแดงเนี่ยทบหนักก็โดนหนักนะเออนะฮะโอเคไปกันต่อนะครับชิวๆนะฮะชิวๆไปตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับจาก เท่าไหร่งบสองร้อยเก้าสิบห้านะครับโอเคผมว่าอีกประมาณรอบหนึ่งถึงสองรอบผมจะเลิกทันทีแล้วนะครับโอเคไหม งั้นเดี๋ยวรอบนี้นะครับรอบนี้ผมได้แล้วผมเลิกทันทีเลยนะครับรอบนี้ผมได้ผมเลิกทันทีนะฮะโอเคป่ะ ผมวางไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ หนึ่งหมื่น นะฮะ รอบนี้ไม่ก็รอบหน้านะฮะเดี๋ยวดูเลยนะฮะ ผมจะเลิกทันทีนะฮะ พี ยี่สิบสี่ต่อ บี สิบเก้า นะครับ ใครเป็นมือใหม่คุณเล่นเท่านี้เลิกกันนะแต่ผมเอาต่อนะ พี บวกแปดต่อกินนิ่มครับผม กินนิ่มครับผมแทงบาคาร่าตามสีที่มากนะครับนะเมื่อกี้นะครับใครได้ดูบ้างจากตัวทึบแล้วก็ตัวไม้ขีดนะฮะโอเค ส่วนไปอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะฮะ อืม ได้เรื่องนะได้เรื่อง โอเคครับตานี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่านะครับถ้าสังเกตจากเขาไพ่บาคาร่าหลักอาจจะออกมาในรูปแบบสามต่อสามนะครับ ก็เป็นไปได้นะปานไปเด่นเป็นไปได้นะครับ โอเคตานี้เนี่ยผมขอไปที่ฝั่งน้ำเงินแล้วกัน หนึ่งหมื่น นะครับเป็น พี ยี่สิบห้า ต่อ บี สิบเก้า นะครับผมจะแทงบาคาร่าตามสีที่มากไปอีกหนึ่งครั้งนะครับนะ สีที่มากดูจากเขาไพ่บาคาร่าตัวทึบนะครับแล้วก็เขาไพ่บาคาร่าตัวไม้ขีดนะครับ ถึงขั้นนี้ผมจะไม่ทบหมดนะครับถ้าผมทบหมดเนี่ยผมเสียใจแน่นอนหมื่นนี้พอนะครับสองร้อยแตก สองหมื่น สวยครับเก้าแต้มนะฮะโอ้โห แตก สองหมื่น นะฮะ โอเคบวกมาหมื่นหนึ่งนะครับก็เลิกนะครับหมดตานี้ผมเลิกนะฮะ โอเคฮะ ก็นะครับวันนี้จากงบสองร้อยเก้าสิบห้านะครับเราชนะบาคาร่ามาอยู่ด้วยกันที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะฮะโอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คุณได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับบาคาร่าอะไรบ้างนะครับ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเล่นบาคาร่ายังไงให้ได้เงินนะครับ แบบไม่เจ็บตัวเนี่ยทักมาหาผมใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าคลิกลิงก์มาได้นะครับผมผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะ โอเค ทักมาปรึกษาขอเทคนิคบาคาร่าได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเล่นบาคาร่านะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปช่องเทคนิคบาคาร่าของเฮียแชมป์ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถต่อยอดและ เล่นบาคาร่านะครับทำกำไรจากการเล่นบาคาร่านะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ สวัสดีครับ